สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มนะครับในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะพามาดูโปรเจกต์ที่ช่างบุ๋มกำลังรับทำหน้าที่นะครับ เป็นผู้นะครับสร้างขึ้นมานะครับผมและก็ได้ให้น้องๆนะครับมามาทำการเชื่อมนะครับ โครงของเครื่องชั่งสีฝุ่นนะครับเป็นโปรเจกต์ของช่างบุ๋มเองนะครับผม อันนี้ก็จะให้น้องๆโชว์การเชื่อมนะครับสักสามแผลนะครับให้ดูนะครับผม ปกติช่างบุ๋มก็ เป็นคนที่เชื่อมเป็นอยู่แล้วนะครับแต่ว่านะครับงานพวกนี้นะครับน้องๆเขาทำอยู่ทุกวันนะครับเราก็ ให้น้องๆเขาทำไปดูครับฝีมือน้องๆครับ สวยงามครับ ช่างบุ๋มเชื่อมได้นะครับแต่ไม่สวยเหมือนพวกน้องๆเขาเชื่อมกันนะครับดูสิครับ เรียบเนียนเลยนะครับผม เครื่องเชื่อมตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อม inverter นะครับ ก็จะเชื่อมง่ายนิดนึงนะครับเป็น ยี่ห้อ well pro นะครับราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ นี่ครับฝีมือของน้องๆครับ ที่ช่างบุ๋มร่วมงานกับเขานะครับผม ช่างบุ๋มเป็นช่างไฟนะครับแต่ว่าก็รับโปรเจกต์นะครับแล้วแต่นะครับว่าเขามีโปรเจกต์อะไรให้ช่างบุ๋มนะครับ ในการดูแลนะครับช่างบุ๋มก็จะรับโปรเจกต์มาทำแล้วก็ ออกแบบนะครับแล้วก็ให้งานกับน้องๆไปนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงนะครับ ทางทีมงานน้องๆครับเขาก็จะ มีความชำนาญทางด้านงานเหล็กงานโครงสร้างอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ได้แต่ออกแบบแล้วก็ควบคุมนะครับส่วนผลงานที่ว่าจะสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับ น้องๆเขาทำนะครับผมนี่ นี่ก็จะเป็น จุดที่สองนะครับที่เอามาให้ดูในวันนี้นะครับฝีมือของน้องๆนะครับ คือเราก็นะครับ ชมน้องๆนะครับที่เขานะครับทำได้ดีเราเราก็สนับสนุนเขานะครับผม เผื่อเขาอนาคตนะครับเขาได้ไปเป็นผู้รับเหมาหรือว่าเป็นเจ้าของตัวเองอะไรเงี้ยเป็นนายตัวเองนะครับเป็น นายจ้างครับไปมีอนาคตต่อๆไปนะครับผม นี่ครับสวยงามนะครับ น้องๆครับ และอีกแผลหนึ่งนะครับหรือว่าอีกรอยหนึ่งนะครับในการเชื่อมนะครับให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม ในงานนะครับช่างทุกอย่างนะครับช่างบุ๋มก็มีหน้าที่ดูแลทั้งหมดครับแต่หลักๆช่างบุ๋มจะดูแลในงานของไฟฟ้ามากกว่านะครับผมนี่ครับ รอยที่สามนะครับหรือว่า แผลที่สามครับตามที่ช่างเขาได้เรียกกันนะครับผม เนียนครับเดี๋ยวให้น้องเขาเคาะดูนะครับผมว่ามันจะสวยงามขนาดไหน นะครับ ทุกวันนี้นะครับเครื่องเชื่อมนะครับก็ราคาถูกๆก็มีเยอะนะครับแต่ถ้า ราคาแพงหน่อยมันก็จะสวยงาม นี่ครับสวยมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างบุ๋มก็จะเอามาฝากประมาณนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ